พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่สองกรกฎาคม สัปดาห์ที่สิบสามเทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอาโมสบทที่สาม ข้อหนึ่งถึงแปดและบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดถึงสิบสอง ชาวอิสราเอลเอ๋ย จงฟังพระวาจานี้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสคาดโทษท่านทั้งหลาย และคาดโทษชนทั้งเผ่าที่เราได้นำขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ว่า ในบรรดาชนเผ่าทั้งหลายบนแผ่นดิน เราได้เลือกท่านเท่านั้น เราจึงจะลงโทษท่านเพราะความผิดทั้งหมดของท่าน คนสองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือถ้าไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อน สิงโตจะคำรามในป่าได้หรือถ้าไม่มีเหยื่อ สิงห์หนุ่มจะร้องออกมาจากถ้ำหรือถ้าจับอะไรไม่ได้ นกจะลงมาติดกับบนแผ่นดินได้หรือ ถ้าไม่มีผู้ใดวางกับดักไว้ ถ้าไม่มีอะไรเข้าไปติด กับจะลั่นขึ้นจากพื้นดินได้หรือ ถ้ามีเสียงเป่าแตรเขาสัตว์ในเมือง ประชาชนจะไม่ตกใจกลัวหรือ หายนะจะตกกับเมืองหนึ่งได้หรือ ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงกระทำให้เกิดขึ้น ใช่แล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าไม่ทรงกระทำสิ่งใด ถ้าไม่ทรงเปิดเผยความลับแก่บรรดาประกาศกผู้รับใช้พระองค์ สิงโตคำรามแล้วผู้ใดจะไม่กลัวบ้าง องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าตรัสแล้ว ผู้ใดจะไม่ประกาศพระวาจา เราพลิกท่านให้คว่ำ เหมือนพระเจ้าทรงเคยคว่ำเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา ท่านทั้งหลายเป็นเหมือนดุ้นฟืนที่ถูกดึงออกมาจากกองไฟ ถึงกระนั้น ท่านทั้งหลายก็ยังไม่กลับมาหาเรา เพราะเหตุนี้อิสราเอลเอ๋ย เราจะทำกับท่านเช่นนี้ อิสราเอลเอ๋ย จงเตรียมตัวไปพบพระเจ้าของท่านเถิด เพราะเราจะทำกับท่านเช่นนี้ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่แปด ข้อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือ บรรดาศิษย์ติดตามพระองค์ไปด้วย ทันใดนั้นเกิดพายุแรงกล้าในทะเลสาบ คลื่นสูงจนไม่เห็นเรือ แต่พระองค์บรรทมหลับ บรรดาศิษย์จึงเข้ามาปลุกพระองค์ทูลว่า พระองค์เจ้าข้าช่วยด้วยเถิด เรากำลังจะพินาศอยู่แล้ว พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ทำไมจึงตกใจกลัวเล่า ท่านช่างมีความเชื่อน้อยเหลือเกิน แล้วทรงลุกขึ้นบังคับลมและทะเล ท้องทะเลก็สงบราบเรียบ คนทั้งหลายต่างประหลาดใจพูดว่า ท่านผู้นี้เป็นใครหนอ ลมและทะเลจึงยอมเชื่อฟังเช่นนี้
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ พันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับประชากรอิสราเอล ซึ่งหมายถึงการออกจากประเทศอียิปต์และการได้รับการช่วยให้รอดพ้นจากการเป็นทาส มิใช่เหตุที่ชาวอิสราเอลจะนำมาใช้ เพื่อละเว้นจากพันธหน้าที่ที่ตนมีต่อพระเจ้าได้ อีกทั้งมิได้เป็นประกันว่าพวกเขาจะทำความผิดได้โดยไม่ถูกลงโทษ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเอาพระทัยใส่ประชากรอิสราเอล และทรงช่วยพวกเขาให้รอดพ้น เพื่อพวกเขาจะกลับเป็นเหมือนพระองค์เลียนแบบพระองค์ และติดตามพระองค์ พระองค์ทรงเป็นบิดามิใช่เจ้านายที่เคร่งครัด ทรงเป็นมิตรมิใช่ผู้ปกป้อง ทรงเป็นมารดามิใช่ผู้ปกครอง คำถามเจ็ดข้อที่ปรากฏในตัวบทว่า คนสองคนจะเดินไปด้วยกันได้หรือถ้าไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อน สิงโตจะคำรามในป่าได้หรือถ้าไม่มีเหยื่อ สิงห์หนุ่มจะร้องออกมาจากถ้ำหรือถ้าจับอะไรไม่ได้ นกจะลงมาติดกับบนพื้นดินได้หรือถ้าไม่มีผู้ใดวางกับดักไว้ ถ้าไม่มีอะไรเข้าไปติดกับจะลั่นขึ้นจากพื้นดินได้หรือ ถ้ามีเสียงเป่าแตรเขาสัตว์ในเมือง ประชาชนจะไม่ตกใจกลัวหรือ หายนะจะตกกับเมืองหนึ่งได้หรือถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงทำให้เกิดขึ้น คำถามเหล่านี้เป็นการปูทางให้องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องตรัส และประกาศกต้องทำการพยากรณ์ สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาคือความจริงของสัมพันธภาพแห่งพันธสัญญา ระหว่างพระผู้เป็นเจ้ากับประชากรของพระองค์ พวกเขาเป็นประชากรเพราะพระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกสรรพวกเขา มิใช่พวกเขาที่เลือกพระองค์ พระองค์ทรงซื่อสัตย์ต่อพระองค์เอง พระองค์ทรงกระทำการตรงกับสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น พระองค์ทรงเลือกประชากรอิสราเอลและทรงมอบความรับผิดชอบ ที่สูงกว่าให้พวกเขา การพบปะระหว่างพระผู้เป็นเจ้ากับชาวอิสราเอล ทั้งในพันธสัญญาเดิมและในพันธสัญญาใหม่ ล้วนเป็นภาคการพบปะที่น่าพิศวง น่ากลัวทำให้เกิดความปั่นป่วนในใจและก่อให้เกิดความกระตือรือร้นเสมอ ส่วนในพระวรสารในวันนี้ พูดถึงพระศาสนจักรที่เป็นเหมือนนาวาที่กำลังฝ่าคลื่นลม ในนาวาลำนั้นพระเยซูเจ้าทรงบรรทมหลับอยู่ ประสบการณ์ของการถูกทอดทิ้งจากพระผู้เป็นเจ้า หรือพระศาสนาจักรทอดทิ้งพระเยซูเจ้า และพระเยซูเจ้าทรงปล่อยให้พระศาสนาจักรเดินไปตามลำพัง เป็นภูมิหลังของตัวบทพระวรสารในวันนี้ การภาวนาอ้อนวอนพระองค์ การเข้าใกล้พระองค์ และปลุกพระองค์ให้ตื่นจากการบรรทม หมายถึงการพบตนเองเป็นผู้มีความเชื่อ เป็นศิษย์ของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง อีกทั้งยังพบว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้านาย และพระคริสต์เจ้า พายุแห่งกิเลสตัณหา ชัยชนะเหนือความตาย ถูกกำจัดออกไปจากการประทับอยู่ของผู้มีอำนาจจัดการสิ่งต่างๆให้อยู่ในที่ของมัน มัทธิวแสดงให้เห็นว่าพระเยซูเจ้าทรงตำหนิบรรดาศิษย์ที่มีความเชื่อน้อย ก่อนที่พระองค์จะทรงบังคับลมให้หยุด และบังคับท้องทะเลให้สงบราบคาบ ความเชื่อของบรรดาศิษย์กับอำนาจของพระเยซูเจ้าเหนือธรรมชาติมีความสัมพันธ์และเป็นเงื่อนไขต่อกัน ในกรณีนี้พระเยซูเจ้าทรงแสดงอำนาจของพระองค์ และบรรดาศิษย์ก็ยอมเชื่อพระองค์ การบรรทมหลับของพระเยซูเจ้าบนเรือ ยังบ่งบอกล่วงหน้าถึงการสิ้นพระชนม์ของบุตรแห่งมนุษย์ ที่ท้าทายความเชื่อของพระศาสนาจักรและความเชื่อมั่นของพระผู้ทรงถ่อมพระองค์จนถึงทรงยอมรับแม้ความตาย เป็นความตายบนไม้กางเขน ที่มีต่อพระบิดาเจ้าสวรรค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน